วันนี้จะพามาทำแกงส้มปลาซิวน้อยนะจ้า ซื้อมาจากร้านเอเชียเด้อปลาซิวญี่ปุ่น มันก็บ่น้อยปานใด แต่ว่าก็แก้ขัดได้ มันเป็นถุง เขาเรียกกันแมคเคอเรล แมคเคอเรล ปลาแมคเคอเรลตัวเล็กๆน่ะ เนี่ย ตัวจั่งซี้ นั่นล่ะ แกงใส่กับเครื่องแกงโลโบ แกง เอ่อ เครื่องแกงส้ม ซื้อมาจากร้านเอเชียคือกันเด้อจ้า ผักก็ตามชอบเลย ผักที่ เอ่อ ร้าน อั่น ขาย อั่น อาหารฝรั่งเนี่ยเขาจะมีบ่เยอะ มื้อนี้น้องน้ำก็ได้ซุกินีกับดอกกะหล่ำ เราสิมาเฮ็ดแกงส้มปลาน้อยกับดอก กับดอกกะหล่ำกับซุกินี ก็ต้มน้ำ ใส่น้ำสองถ้วย แล้วก็ใส่เครื่องแกงส้มลงไป แล้วก็เอาปลาลงไป ยังบ่ทันเดือดก็ใส่ลงไปโลดจ้า เวลาเดือดเรา เราบ่ต้องคนไง เนี่ย น้ำกำลังร้อนร้อนนี่ ใส่ปลาเนื้อปลาลงไปโลด ผักก็ใส่ลงไปเลย แบบว่าเฮ็ดแบบง่ายง่าย สูตรง่ายง่าย เฮ็ดแบบรวดเร็วทันใจ เนี่ย ใส่ทุกอย่างหมดทุกอย่างลงไปเลยบ่ต้องรอให้มันเดือดดอก อืม แม่บ้านอย่างเรารวดเร็วทันใจ อืม ใส่ลงไปแล้วก็ให้ผักมันลงไปในน้ำแหน่จักหน่อย แล้วก็ท่าให้มันเดือดอย่าไปคนมัน ถ้าไปคนมันตอนน้ำยังบ่เดือดเนี่ยมันสิคาว เพราะฉะนั้น รอค่ะรอ พอใส่ผักใส่หยังไปแล้วนี่ก็รอเลย รอให้น้ำมันเดือด ผักมันสุกมันฮวบลง เนี่ย ใส่ผักไปแบบจั่งเยอะเดะนี่ เต็มหม้อเดะนี่ จักหน่อยน้ำมันเดือดมันก็สิฮวบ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 ยุบลงทันที เนี่ย บ่เชื่อมาท่าดู ปิดฝาไว้พร้อมเลยจ้า เนี่ย ปิดฝาไว้ อืม มันจะได้ผักสุกทั่วทั่วถึง อ่า เริ่มเดือดขึ้นมาแหน่แล้วเห็นบ่ แต่ก็อย่าไปคนมัน แค่เปิดเบิ่งซื่อซื่อ บัดนี้เราใส่ นี่บักขามเปียก บ่ต้องไปยีให้มันน้ำออกอิหยังทั้งนั้นล่ะ แม่บ้านขี้คร้านอย่างเรา <laughs> ใส่ไปทั้งต้นบักขามเปียกนั่นล่ะ เดี๋ยวพอน้ำมันเดือดมันก็สิละลายลงไปในน้ำ น้ำแกงส้มเราเอง <laughs> เห็นบ่ มันเริ่มเดือดแล้ว เทคนิคก็คืออย่าไปคนมันแค่นั้นล่ะ ปลามันสิคาว บัดนี้ก็ใส่น้ำปลาเพิ่มลงไปแหน่จักหน่อย เพื่อความนัว บักขามเปียกก็ใส่เพิ่มไปก็เพื่อให้มันมีความส้มขึ้นมาอีก ให้มันเป็นแบบรสชาติธรรมชาติ จริงๆ เครื่องแกงส้มเขาก็เหมือนปรุงรสมาพร้อมแล้วล่ะ ยี่ห้อโลโบนี่นะ แต่เราก็ผ- ผสมเครื่องเพิ่มให้มันกลมกล่อมขึ้น เห็นบ่ สุกแล้วบัดนี้ตักใส่ถ้วย ปลาสุกผักสุก เตรียมกินกับข้าวสวยร้อนๆจ้า ง่ายง่ายแบบนี้ล่ะ แม่บ้านต่างแดนอย่างเรา บ่ต้องไปเฮ็ดหยังให้มันยุ่งยาก ทำง่ายๆ เวลานึกถึงอาหารไทยไปร้านเอเชียซื้อเครื่องแกงสำเร็จมาเลย เตรียมไว้เลย เก็บเป็นเสบียง ผักเผือกหายาก ถ้าไปร้าน grocery ฝรั่งก็จะได้ผักตามที่เขากินกันไม่กี่ชนิดก็ไม่เป็นไร ก็เอามาทำแกงส้มได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้ไปร้านเอเชียบ่อยๆ อันนี้ก็คือกินแก้แค่หายอยากด้วยจ้ะ นึกอยากกินแกงส้มก็ง่ายๆแบบนี้เลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ โอ้ย แค่นี้ก็แซ่บชื่นใจแล้ว อาหารไทยบ้านเฮา ทำเองกินเอง อร่อยเอง เอาซดซดหวบหวบ แซ่บแซ่บ แค่นี้ล่ะจ้า ง่ายๆแบบนี้ล่ะ แม่บ้านต่างแดนอย่างเฮา ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอา เอา กินจะค่ำบ่นี่ เอา ตักให้ เอา เอาซดน้ำ เอา น้ำแกงส้ม เอา จัด จัด